เทคนิครักษายูริกให้ลดลงในโรคเกาต์ทำยังไงบ้างมาฟังกันค่ะสำหรับคนที่เป็นโรคเกาต์นะคะ แน่นอนว่ามีค่ายูริกสูงแน่นอน และในบางคนได้มีการเริ่มใช้ยาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ไม่ต้องหมดหวังนะคะ เรายังสามารถรักษาด้วยการปรับพฤติกรรมควบคู่ไปกับการใช้ยาได้ค่ะ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงผลข้างเคียงจากการใช้ยาที่มากขึ้นนั่นเอง และถ้าสมมติว่าเราควบคุมพฤติกรรมได้ดี เรามีโอกาสที่คุณหมอจะลดปริมาณการใช้ยาลงด้วยทำยังไงมาฟังคลิปนี้กันนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคเกาต์แล้วนะคะหนึ่งเลยจะต้องทานยาตามที่คุณหมอสั่งนะคะ ไม่ใช่ว่าพอเราทราบการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วจะใช้การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างเดียวยังไม่ได้นะคะ คนที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างเดียวนั้น เป็นคนที่ยูริกสูงแต่ยังไม่ได้เริ่มใช้ยาค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มใช้ยาแล้วหมออยากจะแนะนำให้ใช้ยาควบคู่กับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทำยังไงสามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลย และเหตุผลที่ทำไมไม่ว่าคุณจะเป็นโรคเกาต์หรือยังไม่เป็นโรคเกาต์แต่มีค่ายูริกสูง แนะนำให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อที่จะลดค่ายูริกลง เหตุผลก็เพราะว่าการที่เรามียูริกสูงเป็นระยะเวลานานๆ ส่งผลให้ไตมีโอกาสวายได้นั่นเอง อันนี้เป็นความเสี่ยงชนิดรุนแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีค่ายูริกนานๆ หรือใครที่เป็นโรคเกาต์แล้ว จะต้องหมั่นตรวจการทำงานของไต ต้องดูว่าไตของเรามีการทำงานที่ลดลงหรือยัง ทั้งนี้นะคะ เราควรที่จะดูแลสุขภาพเพื่อป้องกันภาวะไตวายนั่นเองค่ะ